ดีจ้า อยู่กับช่องน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ พี่ต่อคะสวัสดีค่ะ
โอ้ยซื้อพี่ต่อค่ะสวัสดีค่ะ มาไม่ให้เสียงเลย
<laughs> ให้อยู่
โอ้ย คนบ้าจี้อยู่ด้วย
<laughs> เออ ถึงแล้วจ้า
แล้วนะ มากับรถคันใหม่เลยนะ
ค่ะ ไปแล้ว รถคันใหม่ของทีมงาน เดี๋ยวหาโอกาสขึ้นไปด้วยนะคะ แต่ขอไปดูที่บ่อก่อนนะคะ เวลาขึ้นเยอะแยะเลย นี่นะคะก็จะคือบ่อเก่านะคะ ทุกคนค่ะ มีปัญหาเสียง เสียงเป็นอะไร นี่นะคะ โอ้ มีน้ำ ไปกันค่ะ อากาศร้อนมากเลยจ้าทุกคน ไปจ้า วันนี้นะคะ เอาวิ่งเข้ามา ว่าเดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้ดีกว่าทุกคน พี่แซคน่าจะยังไม่มา ขึ้นได้ไหมนี่ ค่ะ โอเค นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยว คือ นี่นะ เราก็มาเจอน้องน้ำเขียวเลยนะคะทุกคน อ้าว พี่ พี่อ๋ออยู่นู่นแล้ว อันนี้ใครขับครับเนี่ย ใครขับแมคโครครับ โอ้ย สูงไปค่ะ สูงไป นั่น พี่คนขับแมคโครอยู่นู่น เห็นไหมทุกคน แล้วใคร พี่ พี่แซมเหรอคะ หรือใครหรือ ไม่รู้ แต่น่าจะมีคนเดียวน่าจะเป็นพี่แซม เพราะว่า ตอนนั้นก็เห็นพี่แซม ตัดอยู่นะคะ ไปนู่นแล้ว น่าจะเป็นพี่แซมละมั้งคะ น่าจะประมาณนั้นนะคะทุกคน ตอนนี้ป๋าแซกยังไม่มาค่ะ เขาเพิ่ง เอ่อ เขาเพิ่งกินข้าวเสร็จกันนะคะ อันนี้ก็เพิ่งเริ่มน่าจะเป็นแบบ เที่ยวแรกของ ช่วงบ่ายนะคะ ของแต่ละคัน นะคะ เมื่อกี้ก็เห็นเสียปลั๊กแล้วก็เสียเต้ยออกไปเมื่อกี้นะคะ พี่เต้ยพี่ชายเองนะคะ เดี๋ยวจะสับสนระหว่างพี่เต้ยคนขับรถไถกับพี่เต้ยน้องมิ่งนะคะ โอ้รถไหลค่ะรถไหลค่ะรถไหลค่ะ อะไรมาเบิ้ลเครื่อง อ๋อ นี่ไง พี่แซกมาแล้ว มาพอดีเลย พอดีเลย กำลังจะออกไปแล้วนะป๋าโอ้ป๋าจอดรอตรงนี้ โอเค โอเคค่ะ เตรียมออกมาเลยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับนะคะเสร็จแล้ว น่าจะเป็นใครไม่รู้ แต่เดาๆก็น่าจะเป็นพี่แซมเนาะ มีคนเดียว เกิดความสงสัยนะฮะ น่าจะเป็นพี่เขาแหละทุกคน เสร็จยังฮะ ประมาณนี้เลยนะคะ ทางออก เดี๋ยว เดี๋ยวรอไปดูพร้อมตอนที่รถออกเลยนะคะ พอยัง ใส่เยอะจังเลย ใส่เยอะจังเลย ใส่เยอะมาก แบกไหวไหมคะน้องกรีน เดี๋ยวนี้ต้องสายแบกนะคะ เจอป๋าตักดินให้จุจุเออยังไม่พอค่ะ เอาอีกค่ะ ยังไม่พอค่ะ เออ ยังไม่พอนะคะ เอาไง เอาไง แบบทีมงานเราต้องแบกให้สุด แบกให้เต็มที่นะฮะ ใส่หลายที เดี๋ยวจะให้ดูว่าเขาใส่เยอะขนาดไหนนะคะทุกคน นี่จ้า ป๋าขับชัวร์แมคโครน่ะ ดูสิ โอ้โห ไม่แบกแล้วจะกินอะไร โอ้โห ใส่เยอะมากเลยอะ ไม่ว่าอะไรมันอัดอัดอยู่ หรือว่าเขาตักช้าก็เลยแบบอันนี้ โอ้ ใส่สูงมากๆเลยอะเท่าภูเขาเลยอ๋อใช่ ต่อไปป่าแซกก็ต้องโอ้ เขามารอกันแล้วนี่ ต่อกันเลยนะต่อกันเลยนะ เบิ่งเขาต่อตูดกันมาเลยทุกคนค่ะ ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊กอ๋อไม่ใช่ <laughs> แล้วเพลงอะมันติดมาติดมาติดมา สีแต่อ้าวต่อไปป่าแซกจ้าแล้วก็ต่อไปเสียปลั๊กจ้าแล้วก็ต่อไปก็เสียเต้ยจ้า เอาจ้า พี่แมคโครรอแล้วนะฮะ มาค่ะ แล้วเขากลับรถมอใด ไอ้ยา สนอมนะป่าแซก อุนู ยัง ข่อยสิกลับรถก็ได้จังเอ้ยจั่งใดก็ได้ตั่ว รถข่อยแหมแม่นบ่ <laughs> จ้าแล้วก็เรียงคิวต่อกันมาเลยนะคะ นู่น ฮะ ยิ่งมองยิ่งเพ้อ วันนี้วันเสาร์ค่ะทุกคนก็เลยได้มานะคะ วันเสาร์ ไม่มีเรียนนะคะแต่มีการบ้านค่ะ <laughs> แต่ว่าค่อยทำตอนดึกนะ เพราะมันก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรเนาะมาจ้า ช่วงเช้าเราก็ เอาการเอางานก่อนนะคะ เอ็นดูมาเลยจ้า โอ้ โอ้ ไหวไหมป๋า โอ้ไม่เป็นไรป๋าสายแบกอยู่แล้วแมว ใช่ไหม ใช่ โอเค อีกสองคันที่เหลือไว้พบกันใหม่นะคะคลิปหน้าค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด อืมอร่อย <laughs> ไม่ใช่ โอเคค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ